เป็นจังไดบาทนี่
รถตู้ไม้คันใดรถตู้ไม้
เฮ้ คันตู้หมาอยู่ไส
ตามไม้
อ้าวบาทปล่อยเสือเด้อบาท ไหลไล่ๆเลยหนีไกลๆเด้อบาทนี่เด้อ ปล่อยเสือ ปล่อยงูเด้อบาทนี่เห็นบ่ พุ่นน่ะ
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องความยากกัน
บั ก4,000นี่ติเอ้า โอ้ยแม่เป็ดเลดบาทนี่ ตายตายตาย คนสามคนคุ้มงัวหน่อยตัวเดียวแม่ เอากายรถไปได้ดิแล้วเรากายแล้วได้เนี่ย หนีคันนี้ละ คันไหนคันนั้นบ่ แถวนี้ละแถวนี้ละ
ไปรถตู้ไม้คันไหนรถตู้ไม้
ห้องเราแม่ <laughs> เอาขึ้นเลย <laughs> คันไหนก็ขึ้นรถ โอ้ยตายตายตาย
โอ้ยมันอันนั้นมันแห
หายเนี่ย
มันฟันมันป่วงกันรถ
แห้งแห้งกว่าฟันพุ่นเด้อ
ขายก็ขายลุก
ขายรูปบ่
เอ้ย
ยังยากอีก
ซื้อ4,000ขาย3,500ครับ
ซื้อมา4,000ขาย3,500เอ้า ดิ้นเข้าไปบาทในโมบแล้วมันยอมเนาะ ตัวเนี้ยไปกัดหาง <laughs> เนี่ย
แม่นบ่แม่นรถได้
ฮะ
บ่ถือคันเด้อเขา
บ่ถือขั้นบาทนี่ตายซื้อบาทนี่
ยังไกลซะเนาะบาทเนาะ
โอ้
คันไหนเอ้ย
โอ้ยย้ายไปไสบาทนี่ ใส่ละตู้หมาอยู่ไส โอ้ยมันมารถตู้ไม้
มันขายให้ตู้ใหม่ได้งัวนี่ขายให้ตู้
ขายให้ไผเบิ่งแน่นอนเอเลดอยู่นี่แม่
ขายอยู่ไสเด้อนี่
รถตู้ไม้คันนี้บ่แม่นบ่
ขายให้ตู้ใหม่ได้เจ้าซื้อน้ำตู้ใหม่บ่
โอ้เราซื้อต่อ
บ่
โอ้ยเปลี่ยนเจ้าแล้ว
โอ้ยจังสิละคอยขายยุบเนาะ
โอ้ยนอนเอเลดจะไปจะยันตู้เนี้ยอย่ายันห่วยกัดเอา
มันอยู่ทางสูง
อย่าลากไป มันจิตายนั่นน่ะ
มันอยู่ทางสูง ดึงที่ขึ้นไปทางพุ่น
กัดกัดกัดโอ้ยตัวเนี้ยไปดึงหางมันบาดนี่โอ้ย
คิดไปทางพุ่น
จะไปถีบมันเฮ็ดหยังบาดนี่
ลูกแม่
โอ้ โอ้ย ไป <laughs> เฉียดว่าขายรูปว่าสารยันงดงัว
ไม่
โอ้ยพุ่นขั้นพุ่น พระเจ้าซื้อต่อกันแล้ว เขาได้เห็นเขาได้เห็น <laughs> โอ้แล้วเอาแต่งัวหน่อยตัวนี้แม่ <laughs> ไปดึงไป โอ้ย เพิ่นซื้อจักบาทละ4,500บ่ ฮะ4,500บ่หรือ200เพิ่นซื้อจักบาท
4,300
โอ้ซื้อก็ได้300 4,300บวกค่ารถอีก200
ตัวก่อน
โอ้4,300พี่น้องมันซื้อต่อกัน